สวัสดีค่ะ สวัสดีFC ทุกคนพี่น้องลูกหลานนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะมาพาทำ คอหมูย่างนะคะ ก่อนจะทำไปย่างต้องทำพิธีหมักกันก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ติ๋มจะแนะนำเครื่องปรุงที่แม่ติ๋มจะหมักนะคะ ค่ะ อันนี้มีพริกไทยนะคะ อันนี้ชูรสนะคะ อันนี้รสดีนะคะ ค่ะ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้ซีอิ๊วขาว อันนี้ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสนั่นเอง อันนี้น้ำมันหอยนะคะ ค่ะ ในนี้แม่ติ๋มใส่พริกไทย ใส่ชูรสรสดีไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่ติ๋มก็จะเอาน้ำตาลปี๊บลงนะคะ ของส่วนผสมทุกอย่างเรากะเอานะคะ เราอย่าไปใส่มากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีน้ำจิ้มอีกนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็กะเอาอีกเหมือนเดิมละค่ะ ค่ะ อันนี้ซอสปรุงรสนะคะ ซอสฝาเขียวนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ประมาณถ้าจะให้ประมาณกับประมาณ อย่างละ2ช้อนโต๊ะอะค่ะนะคะ ค่ะ นี่น้ำมันหอยนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ขยำนะคะ แม่ติ๋มต้องใช้มือนะคะ ขยำค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ พอเราขยำให้เข้ากันเนี่ย ขยำเนี่ยน้ำตาลที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ เราก็ให้เขาเข้ากันนะคะ นี่นะคะ เราเอามือขยำขยำให้หมูเข้ากัน นะคะ ให้ของทุกอย่างมันเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ นี่คอหมูนะคะ นี่คอหมูค่ะ นะคะ เนี่ยแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ค่ะ เนี่ย เราขยำอย่างนี้นะคะ ให้เขาเข้าไปในเนื้อ หมูเนี่ยนะคะ ให้ของทุกอย่างที่เข้าไปในนี้มันซึมเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำพิธีการย่างนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้หมูที่เราหมักไว้ก็ได้แล้วนะคะ เราจะทำการย่างนะคะ ค่ะ ย่างแม่ติ๋มไม่ได้ใช้เตาถ่านนะคะ ไม่ได้ใช้เตาถ่านค่ะแม่ติ๋มใช้อบอย่างนี้เนี่ยค่ะ มันสะดวกกว่านะคะ
ก็คือถ้าเพื่อนๆมีเตาย่างเป็นเตาถ่านก็ได้ค่ะเหมือนกัน แม่เขาหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
นี่ค่ะ
ก็ระหว่างรอหมูสุกเดี๋ยวแม่ไปทำน้ำจิ้มต่อนะคะ
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มคอหมูย่างนะคะ ค่ะ ไปทำน้ำจิ้มคอหมูย่างต่อนะคะ ค่ะ ค่ะแม่ติ๋มจะบอก เครื่องผสมที่เราจะทำน้ำจิ้มคอหมูย่างนะคะ มีน้ำมะนาวนะคะ นี่น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวแล้วก็ น้ำปลานะคะ ชูรสนะคะรสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทรายค่ะ ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็พริกป่นเนี่ยค่ะ นี่ต้นหอมซอยนะคะ
เอาไว้โรยหน้าน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ เราจะได้ลงมือทำกันนะคะ ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เราตักน้ำตาลทราย1ถ้วย1ช้อนนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้2นะ
น้ำมะนาว2ช้อนค่ะ
ค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำมะนาวน้ำปลาเท่ากันนะคะ
2ช้อนค่ะ
ค่ะ เราใส่ชูรสสักนิดนึงนะคะ ค่ะ ใส่รสดีนิดนึงค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็ คนให้
คนให้เข้ากันค่ะ
น้ำตาล ให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้น้ำตาลละลาย น้ำจิ้มเนี่ยนะคะ แล้วแต่คนที่จะชอบรสอะไร ให้ออกหวานนิดนึง เปรี้ยว คือรสจะมี3รส แต่ว่าหวานนะให้อยู่ท้ายๆหน่อย หวานนะไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเราน้ำจิ้มเราไม่ต้องหวาน นั้นเราจะเน้นความเปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยวเผ็ดค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ รสชาติน้ำจิ้ม
แล้วแต่ที่คนจะชอบนะคะ แต่ส่วนผสมคืออย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะเอาให้มันหวาน เราชอบรสหวาน เราก็เติมน้ำตาลไปให้เยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่ติ๋มก็จะลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็ ตักพริกลงไปนะคะ พริกนี่ก็เช่นกัน ใครชอบเผ็ด ใครไม่ชอบเผ็ด นี่นะ ข้าวคั่วนะคะ ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนเลย
เป็นไงแม่
อร่อยค่ะ
แล้วเราเอาใส่ต้นหอมตอนไหน
ใส่ต้นนี้เลยค่ะ
เราก็โรยไปนะคะ
ใส่ต้นหอมไปเลยนะคะ
ตอน
นี่ค่ะ ค่ะ แล้ว น้ำจิ้มนี้ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะ ใครชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบอะไร ใส่ไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ
ตามรสที่เราชอบนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอคอหมูสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานเสิร์ฟกันที่โต๊ะเลยค่ะ
ตอนนี้น้ำจิ้มหมูแม่ติ๋มก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ยังรอแต่หมูค่ะ หมูยังไม่สุกค่ะ ค่ะ ก็เราก็เดี๋ยวให้รอหมูสุกนะคะ เราค่อยไปจัดจานแล้ว เสิร์ฟบนโต๊ะด้วยกันนะคะ ค่ะ ค่ะคอหมูย่างแม่ติ๋มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะทุกคนมากินกับแม่ติ๋มได้นะคะ คอหมูย่างค่ะ พร้อมน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะนะคะ ทุกคนเอาไปทำได้นะคะ สูตรของแม่ติ๋มไม่ยากเลยนะคะทำได้ทุกคนทำง่ายค่ะทำง่ายและอร่อยนะคะ ค่ะแม่ติ๋มเชิญชวนทุกคนนะคะ มากินกับแม่ติ๋มนะคะค่ะ และแม่ติ๋มก็ขอฝากช่องนะคะ ช่องแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านนะคะ ค่ะ อย่าลืมแม่ติ๋มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ติ๋มด้วยนะคะ ค่ะแม่ติ๋มขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ